ยายเป้ากระเด้าหม้อครับพี่น้องใครอยากชิมไหม
แล้วเป็น
โอ้
เป็นคนลงมือทำเองเลยใช่ไหมคะ
อืม
อืมหอมน้ำปลาร้า
ฮะป่าป่าป่าแท้ๆเนาะ
อืม อันนี้ไม่มีรสเปรี้ยว
อะไรเนี่ยเธอ คิวอำเภอสูงเนิน มองเพลินเพลินดังเนินเนื้อนางโอ้เสียงลุงเด่นตอนเช้าเช้า สวัสดี เอฟ ซี ครัวลุงเด่นครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆนะครับคืนนี้เราฝากเนื้อฝากตัวเป็นเด็กปั๊มน้ำมันนะครับ สวัสดีผู้จัดการส่วนตัวด้วยนะครับ โอ้เป็นยังไงเนาะ เมื่อคืนนี่ ขับรถจากจังหวัดพะเยา ยาวมากเราคุยกันว่าเราจะนอนขอนแก่นใช่ไหม แผนเราก็เปลี่ยนเพราะว่า Google บอกว่ามาทางนี้จะใกล้กว่าเมื่อคืนนี่ สวยมากเลยแถวแถวโรงเรียนวัดหลวงพ่อคูณครับที่ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาโคราชบ้านเองอ่า เขาเมื่อคืนนี้ผ่านมาโอ้กังหันเนาะเธอเนาะมาตอนดึกครับ แต่ว่ามันไม่เห็นชัดอ่ะ กังหัน กังหันลมไฟฟ้าโอ้โหใหญ่แล้วก็ ผ่านผ่านถนนเลยสวยมากเป็นไฟกระพริบเหมือนเราอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างอะ ต่างดาวอ่ะเหมือนมีเอเลี่ยนบุกโลกอะไรอย่างเงี้ยในกลางคืนอ่ะสวยมากเลย แล้วก็มาจนถึงอำเภอสีคิ้วครับไปไม่ไหวจริงๆเมื่อคืนนี่ขับรถสิบสี่ชั่วโมงครับพี่น้องโอ้โหแบบ คือคือแบบจอดรถรถสลับสลบเลยอ่ะเมื่อคืนนี้ลุงเด่น ตอนนี้ตื่นเช้ามาไปทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยหมดละ อ่าเราอยู่ที่ปั๊มน้ำมันที่อยู่ใกล้กับอยู่ตรงสหกรณ์อะไรเนี่ยสหกรณ์สีคิ้วครับนะสวยบรรยากาศดีเดี๋ยวพามาดูหน่อยนี่ อากาศดีศูนย์รวมน้ำนมดิบนะมาขอนอนใกล้ๆกับห้องน้ำเขานี่แหละเช้านี้ไปเดินตลาดสีคิ้วสักหน่อยไหม อ่าเขาบอกว่า ยังไม่เคยมาไงครั้งแรกที่มาที่อำเภอสีคิ้วนี่วันนี้ก็เลยมาจอดรถนอน โอ้ เพลียมากเลยตอนนี้ฟิตปังขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วครับพี่น้องเดี๋ยววันนี้เราจะขับหน้า ขับรถมุ่งหน้าสู่ ด่านช่องสงำแต่ว่าเช้านี้ต้องไปหากินข้าวแล้วก็ไปเดินดูตลาดหน่อยว่าตลาดที่นี่ที่สีคิ้วนี่มีอะไรบ้างอาจจะไปได้ไปไหว้ย่าโมด้วยนะ อ่า ก็ไปเลยไหม เก็บตัวเก็บของเก็บของเรียบร้อยแล้วผ้าห่มตอนนี้ก็ปูเป็นชุดที่นอนละไม่เก็บละเดี๋ยวง่วงต่อก็หลับต่อเลยไปเดี๋ยวเดินทางกัน เมื่อวานเราขับรถมา เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลนะครับพี่น้องเติมน้ำมันไปสองถังถังที่สองกำลังลงไปนิดเดียวครับตอนนี้ก็เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีตื่นสายนิดนึงวันนี้ ตื่นเจ็ดโมงยี่สิบอะไรเงี้ยครับนอนเพลียมากคือนอนเมื่อคืนก็สี่ทุ่มแล้วเพราะว่า ห้าทุ่มแล้วเมื่อคืน กลับมาก็ตัดคลิปด้วยแล้วก็ แต่แบบขับยาวเลยครับ กะว่ามันต้องใช้เวลาสองวันนะครับ อ่าสองวันเพราะว่าจากเชียงรายไปศรีสะเกษนี่ไกลนะครับไกลกว่าไปอุบลนะครับ อุบลเชียงรายนี่มาไกลนะมาศรีสะเกษไกลกว่าโอ้นี่ครับในตัวเมืองสีคิ้วพี่น้อง เหมือนเยาวราชเลยเนาะแถวนี้ครับ อ่า โอ้เหมือนถนนในเยาวราชเลยครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวไปเดินดูตลาดสักหน่อย ของเยอะเหมือนกันนะก็คือการมาเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยสำคัญที่สุดคือการมาเดินตลาดครับจะได้เห็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นี่ว่าเขากินอะไรกันเขาชอบอะไรกันอย่างเงี้ยมันเป็นความสุขของนักเดินทางนะผมว่า เดี๋ยวเราไปเดินตลาดดูครับว่ามีอะไรน่าสนใจไหมเออโอ้ตลาดเมืองเยาวราชเลยพี่น้องแถวเนี้ย สวยนะแค่เป็นแบบ นี่เป็นร้านเป็นป้ายเป็น สวยดี โอ้รถคุณยายเท่มาก เมื่อก่อนพ่อเคยมีรถรุ่นนี้นะเนี่ย
อะไรจ๊ะ
อ่ารถสวยแล้วยาย
จ้าสี่สิบกว่าปีแล้วยายใช้เนี่ย
อ่าสี่สิบกว่าปีแล้ว เมื่อก่อนก็เคยมีคันหนึ่ง
ยายใช้สี่สิบกว่าปีแล้ว
<laughs> จ้า มาเดินดูก่อนนะมีอะไรบ้างพี่น้องมาดู ผมว่ามันต้องมีมะขามเทศแน่นอนแล้วผมก็ชอบกินมะขามเทศ ดูก่อน มีอะไรเนาะโอ้ตลาดมาสายนิดนึงแต่ว่า ก็พอจะมีให้อะไรให้เห็นไหมไปดูหน่อย อ่าตลาดนี้จะมีปลาไหมพี่น้อง รากบัวครับ นี่ ก็เป็นตลาดทั่วไปเรามีอะไรน่าสนใจไหม มี เอฟ ซี บอกลุงเด่นมาทริปนี้อย่าลืมครกนะ กระเทียม มีตลาดปลามีอะไรไหมเนาะลองเดินดูก่อน ยังไม่เคยมาครับ จังหวัดนครราชสีมานี่ก็ถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่นะครับพี่น้อง เมืองย่าโมครับ อ่า มีอะไรเนาะลองเดินดูก่อนโอ้ยาวเหมือนกันครับ พริกแกง
นั่งดูเขาขายของอ่ะ จะกลับบ้านแล้ว
เขาจะกลับบ้านกันแล้ว อ๋อเดี๋ยวเราเราจะเข้าสู่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยผมจะ อ่าไปซื้อพริก อะไรนะโอ้ปลาร้า
ได้ครับ
ครับ ปลาร้า ไปซื้อพริกยอดยอดสนนะครับ ขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะครับเจอแล้วครับพี่น้องไม่ต้องไปถึงไม่ต้องไปถึงนู่นก็มี ที่โคราชนี่ก็มีครับพริกยอดสนนี่เห็นไหมพี่น้องเออ เนี่ยผมตามหาอยู่นะซื้อที่นี่ไปก่อนดีกว่าเนาะเนี่ยพริกยอดสนครับเอาไปทำเอ่อ เมนูเราเด็ดมากนะนี่ถ้าถุงใหญ่ละสองร้อยเหรอครับ
ค่ะถุงละโลค่ะ
เอาแบบครึ่งโลอย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่าเอาให้ผมครึ่งโล เนี่ย ไม่เอาไปเยอะผมไม่มีที่ที่เก็บ โอ้จริงๆอยากซื้อเยอะกว่านี้นะเนี่ย เขาขายลงใน Lazada ผมไป search ดูใน Lazada มีขายนะพริกยอดสนแต่ว่ากิโลสี่ร้อยห้าร้อยนึงนะ รวมค่าส่งเนาะโอ้นี่มะขามเทศก็มีพี่น้อง
ค่ะทำเทศหวาน
มันยังดิบ มันยังดิบอยู่นะครับเนาะ โอ้สี่สิบบาทครับ นี่อันอันตัวนี้หรือเปล่าครับที่พริกยอดสน
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่นี่คือเม็ดเม็ดดิบมันจะเป็นเล็กๆยาวๆอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
มันเป็นยังไงนะครับมันจะเผ็ดยังไงนะครับ
มันเผ็ดพอกินค่ะ มันไม่เผ็ดเนี่ยค่ะพริก
อ่าเผ็ดพอกินมันไม่เผ็ดจี๊ด
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะไม่เผ็ด
ผมนึกว่ามันอยู่ศรีสะเกษอยู่ที่นี่ก็มีเหรอ อยู่ที่โคราชนี่ก็มีครับ โคราชบ้านเองเอาพริกยอดสนนี่แหละตามมาตั้ง ตามมาตั้งไกล ได้ที่แรกว่าจะไปซื้อศรีสะเกษก็ไม่มีครับอ๋ออันนี้เหรอพริกยอดสน ไม่ใช่พริกชี้ฟ้าแดงนะครับพี่น้อง
ไม่ค่ะปลูกปลูกพริกหนูทำพริกพันธุ์เดียวเลยค่ะ
อืม อ๋อครับ
ทำพริกยอดสน ถ้าตอนใหม่ๆ ตอนสวยๆพริกรอบแรก มันจะเม็ดยาวสวยค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วนี่เราเก็บรอบที่เก้าแล้วค่ะ
โอ้โหนี่นะครับ
ค่ะ รอบที่เก้าแล้ว
เขาเก็บเก้ารอบเลย
เพราะว่าพริกนี่ปลูกได้ถึงสองปีนะคะ ยอดสนเนี่ย
อ๋อ
อยู่
ครับ
เราเก็บได้
อันนี้เราปลูกเองด้วยครับเนาะถึงได้ขายราคานี้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะขายราคา
อืม ไม่เผ็ดเกินเอาไปทำแบบพริกใส่ลาบก็ได้หรือว่าไปทำเอ่อ ที่เอาเสือร้องไห้เราไปย่างแล้วก็ ที่ออกรายการครัวคุณต่อยนะพี่น้องเนี่ยพริกตรงนี้แหละนะเขาสั่งจากพริกที่นี่นะเอาไปทำเมนูเด็ดในกรุงเทพบางร้านนะครับ หน้าตาของพริกยอดสนครับ นี่ ถุงละครึ่งกิโลก็หนึ่งร้อยบาทครับ โอ้ ครึ่งกิโลไม่ได้น้อยๆนะพี่น้องไม่เหมือนกับซื้อเนื้อซื้อไก่นะครับ
ถ้าใหม่ๆแรกๆถ้าเก็บชุดแรกชุดสองมันจะยาวอย่างนี้
โอ้ครับ
ยาวสวยค่ะ
ครับ
ยอดสนอันนี้เราเก็บรอบที่เก้ารอบที่สิบแล้วมันเลย
ครับ
พริกก็จะ เล็กลงค่ะ
มันก็สวยดีอยู่ผมก็มองหาอยู่เพราะว่าถ้าที่บ้านผมไม่มีพริกอย่างนี้ขายจะมีแต่พริกชี้ฟ้าแดงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ปลูกพันธุ์เดียวเลยค่ะ
ครับ
ยอดสน
อ่านี่พี่น้องถุงละครึ่งโลใหญ่มากร้อยหนึ่งดู ทำพริกป่นทำเดี๋ยวจะไปรังสรรค์เมนูให้พี่น้องได้ชิมครับพริกยอดสน เดี๋ยวถ้าขากลับเจอก็จะแวะซื้อเพิ่มอยู่ก็จะเอาสักเอาสักสามสี่โลนั่นนะครับ
มีราคาเหลือแค่นี้แหละค่ะ ต้องรอชุดอีก จะเก็บวันนี้จ้างคนงานค่ะ
อ๋อหมดแล้วเหรอครับนี่
จ้างคนงานมาเก็บแล้วก็ตากอีกสี่แดดค่ะ
ครับอ๋อถ้าหมดแล้วก็หมดเลยนะพี่น้องเนี่ย ไปเดินตามตลาดทั่วไปมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง เนี่ยสายตาผมเห็น อ่ะประเดิมครับ ตลาดนี้ก็ยาวมากนะครับ คนสีคิ้วนี่เขา เขาเรียกว่าอะไรเขากินลาบกันไหม <laughs> อะไรเนี่ยปลาไหลเอาไปปล่อยเนาะลูกครับ ปลาไหลกับเต่าเอาไปปล่อยครับ เดี๋ยวลองดูอันนี้อีกหน่อยที่นี่เขาอาจจะมีกลางวันอาจจะร้อนเขาจะมีอะไรเนี่ย มะมะเขือมะขามเทศครับผมอยากกินเดี๋ยวถ้าได้มะขามเทศก็กลับเลย นี่ไหมเนาะมาสายหน่อยหนึ่ง มะขามเทศสวยเลยพี่น้องถุงสี่สิบบาท นี่ ผมชอบกินมะขามเทศสี่สิบบาทนี่ครับตัวนี้ตัวนี้นี่เอาเอาครับ เอาเลยครับโอ้ถุงใหญ่เลย สี่สิบสี่สิบบาทเท่านั้นโอ้
เป็นโลสี่สิบบาทนะพี่
เสียดายไม่มีแล้วนะครับ
มีเยอะเป็นโลก็มี
อ๋อเป็นโลหนึ่งอะ โลแปดสิบบาท
พี่ชิมก่อนนะชิมชิมเผื่อจะเอาสามโล
โอ้ อ๋อ นี่เพื่อจะเอาสามโล
แม่ค้าแซวเล่น
ครับนี่เป็นมะขามเทศจากของที่นี่เลยนะครับไหมครับ
ของสีคิ้วนี่ค่ะพี่
อ๋อมะขามเทศเมืองสีคิ้วครับพี่น้อง
โลแปดสิบแม่ของหนูไม่ฝาด
โลแปดสิบบาทครับ ชิมดูหน่อยพี่เขาบอกว่าชิมแล้วเกิดติดใจ อร่อยมาก็จะได้ซื้อสามโล อร่อยจริงอ่ะ อร่อยมากเลย อร่อยมากเลยครับ อ่ะ อืม
แม่ค้าแถมให้ด้วยนะคะ
จ้าขอบคุณครับอร่อยมาก
จ้า
อ่ะโลแปดสิบบาท
จ้า ตอนยี่สิบ
มันสุกไวนะครับพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้แม่ก็สุกสุกหมดแล้วเนี่ยเนาะ
จ้า
อืม
ไม่ถึงเย็นเดี๋ยวก็หมดแล้วพี่
มาใช่ใช่ขับรถไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆหมดก็เดี๋ยวแป๊บเดียวก็หมด
อยู่ไหนคะพี่นี่ไปไหนคะนี่
ผมจะไป ไหนเนาะไป ไปสระแก้วเอ้ยไปไปศรีสะเกษ
จ้าจ้า
จ้ะ อันนี้อันนี้คือพริก พริกชี้ฟ้าแดงพริกนี้ก็คือบ้านเราจะเป็นพริกนี้ที่เขาไปตากนะครับแต่พริกยอดสนมันจะเป็นแบบ เห็นละ อืม โอ้มาโคราชต้องกินอันนี้พี่น้อง อันนี้เรื่องจริงมาโคราชต้องกินอันนี้ผมเห็นเขาขายในเพจแบบน่ากินมากเลยอ่ะ กุ้งจอม โอ้นี่นี่ขอถ่ายนะครับขอถ่ายหน่อยนะครับ ถุงเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทครับ
โอ้หอมมากพี่น้อง เก็บเก็บได้โดนป่ะครับนี่ เก็บ
มีตู้เย็นใส่ตู้เย็น
อืม เอาเอาสองถุงอ่ะ นี่ถุงละยี่สิบบาทเองพี่น้องนี่จุกกุ้งจอมครับโอ้ยน้องน้ำลายแตกเลยอ่ะดูหอมมาก น้ำลาย กลัวไปเยอะก็กินไม่ไม่หมด อ๋อ
อันนี้ยังไม่ใส่เครื่องเดี๋ยวจะกลัวกินไม่ทันกินอันนี้ก่อนนะ
อ๋อจ้าจ้า
กินอันนี้ก่อนนะอันนี้กินที่หลัง
จ้าจ้า ครับ อ่า
พออันนี้ใส่ปรุงแล้วเรียบร้อยกินได้เลย
เอาไม่ใช่นี่ไม่ใช่แบงค์ห้าสิบนี่เดี๋ยว เดี๋ยวเอาสองถุงสี่สิบบาทโอ้อยากกินอ่ะเขาขายในเพจกิโล โอ้สองร้อยสามร้อยเลยมั้ง ไม่รู้ พี่น้องน่ากินมาก ขอจับนิดนึงอืม แล้วข้าวเหนียวอย่างนี้นะ
ข้าวเหนียวดำหมดแล้ว
ครับกินกับกุ้งจ่อมโคราชพี่น้องโอ้ยข้าวหมดไปกระติบแน่นอน
ขอบคุณมากครับ
จ้าโอ้เจอของดีครับ อยากเหมากลับหมดเลยนะเนี่ยถ้าถ้าจะกลับบ้านแต่ว่ากำลังจะเริ่มมา <laughs> ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ได้ของดีได้ของดี ปลาจ่อมกุ้งจ่อมยี่สิบบาทครับพี่น้องสูตรโคราชแท้ๆ อันนี้แบบนี้พริกชี้ฟ้าแดงที่เขาขายอืมปลาทูปลาจ่อม อืม ได้ของดีอยู่เด้อ มะเขือเทศ
นะครับ
ครับดูก่อนนะครับ แม่ค้าที่นี่อัธยาศัยดีครับ อืม ที่นี่น่าก็จะมีชุมชนคนจีไทยเชื้อสายจีนอยู่เหมือนกันนะครับมันทำแบบ สไตล์นี้อยู่หน้าโรงเรียนมงคล มงคลกุลวิทยาครับ อืม ก็นี่แหละพี่น้องเรามาสายหน่อยก็ประมาณนี้ อ่า ไปพี่น้องโอ้ผักอีตูพี่น้อง บะค่อนก้อม ไป เดินไปดูผู้จัดการอยู่ในรถก่อนผู้จัดการกำลังแต่งตัวอยู่ มาแล้วครับพี่น้องโอ้ ของก็เยอะดี เชื่อไหมหอมอะไรตอนนี้ครับ หอม หอมปลาจ่อมหอมส้ม อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ ส้มจ่อมเอ้ยกุ้งจ่อมครับไม่ใช่ปลาจ่อมนะ คนที่นี่เขาจะ เขามาขายในเพจใน TikTok อ่ะเยอะมากเลยแล้วก็ขายไม่ได้ราคานี้นะ นี่ถุงยี่สิบบาทครับน่ากิน ไป ตอน เดี๋ยวตอนสายๆเราก็จะมุ่งหน้าเดี๋ยวแป๊บเดียวนี่แหละเราจะมุ่งหน้าสู่ตัวเมืองโคราชนะครับไปไหว้ยาโมสักหน่อยแล้วก็ ก็จะเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับแต่ว่าตอนนี้ติดภารกิจอย่างหนึ่งนะ เมื่อคืนไกด์เราโทรมาพี่พี่ก้าวโทรมาบอกว่า ลุงเด่นรู้สึกว่าที่ที่ชายแดนอ่ะไม่รู้ ไม่แน่เขาแกก็ยังห้าสิบห้าสิบจะให้คำตอบตอนเช้าเนี่ยนะครับว่ารถไทยถ้าเป็นรถตู้ตัวนี้จะข้ามได้หรือเปล่า นะก็เรารอคำตอบครับถ้า แผนของผมมันก็อาจจะเปลี่ยนไปเลยถ้าสมมติว่า เขาโทรมาบอกว่า อะไรอ่ะ มีมีปัญหากับด่านตมอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็จะเปลี่ยนแผน <laughs> ไปไหนต่อรอติดตามอ่าแผนสองเราก็มองไว้อยู่นะครับ แผนสองเรา โอ้เช้านี้สดใสครับ รถตู้นอนออนทัวร์ครับ พร้อมหรือยัง
เฮ้ย let's go พร้อม
อะไรร่วงอ่ะ
ปัดแก้มร่วง
มะขามเทศสวยสวยเธอลูกใหญ่ใหญ่ โลแปดสิบบาท แต่ปลาจ่อมกุ้งจ่อมเนี่ยโคตรน่ากินเลย
ไปไปกินที่ไหนดี
อ่า เดี๋ยวก็ขับรถไปไปเลยไหม สีคิ้วสีคิ้วก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเรา ไปข้างหน้าต่อ มุ่งหน้าสู่ตัวเมืองโคราชแล้วกันเนาะ ครับ เธอนั่งหลังเหรอ อ่าไปเปิดแอร์เย็นๆ โทปัดโทปัดโทพี่น้อง หวานมากเลย อืมเมืองสีคิ้ว มาอืมหวาน
น่าทานมากเลยสีชมพูอองตอง
อืม อืมหวาน แต่ แต่ว่าผู้จัดการไม่กินนะ น้องฝ้ายเขา
ลุงเด่นบอกอร่อยอร่อยหนู กินทีไรไม่เห็นอร่อยมันเป็นยังไงไม่รู้
อืม
มันเป็นจืดจืด
หวานนะอืมร่วงเลย
มันไม่ได้หวานฉ่ำเหมือนผลไม้อย่างอื่นไงมันเป็นหวานยังไงไม่รู้
ถ้าเธอกินก็พี่ซื้อสามโลเลยแต่เธอไม่กิน
ไม่กิน บ้านหนูไม่ค่อยกินกัน ยายก็ไม่ชอบ
ก็ถือว่า
ยายทวดก็ไม่เห็นกิน ลุงเด่นก็เลยดีเลย
อืม อันนี้อยากกินมากตอนนี้ หอมมาก
น้ำลายไหลเนาะ
โอ้ยกุ้งจอม
หอมแดงกระเทียม
เขาใส่ให้เราปรุงให้แล้วเนี่ย เขาใส่ไว้ในรถตู้เนี่ยหอมดีเลยไว้ข้างหน้าเนี่ย
หอมแดงกระเทียม
หอมหอมจนหิว พี่ปะ ไป
อุ๊ยวันนี้ฉันไม่ได้กินกาแฟสองวันแล้วฉันเก่งมาก
เดี๋ยว ดีแล้วกินกินเยอะก็นอนเยอะ ป้าเธอเดินทางกันครับพี่น้องเดี๋ยวไปไหนต่อเราติดตามพี่น้องกัน มาแล้วครับพี่น้องออกจากอำเภอสีคิ้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ตัวเมืองนครราชสีมานะครับมาไหว้พาผู้จัดการส่วนตัวนะครับในช่องครัวลุงเด่นแฟมิลี่นะมาไหว้ขอพรจาก ท้าวสุรนารีครับ นะเป็นบุญเป็น ที่ที่ได้มาไหว้ท่านครับไม่ตั้งใจมาหลายรอบนะแต่ว่าเมืองโคราชนี่มันก็อยู่จากเชียงรายมันคนละซี่คนละทางเราจะไปกรุงเทพก็ไม่ผ่าน ก็วันนี้มาก็ถือว่าเป็นบุญเป็น นิมิตหมายที่ดีครับพี่น้องนะ นู้นสวยครับ มาเดินในตลาดนี้ครับเขาบอกร้านนี้ร้านขนมจีนเจ้าดังนะแต่ว่าผู้จัดการไปกินร้านนี้ละมาไม่ถึง ป้าเป้ากระเด้าหม้อ นี่ ขายขนมจีน ขนมจีนนี่แม่แม่สมนึกเพิ่งกินมาเมื่อกี้นี่ มาไม่ถึงร้านป้าเป้าครับไปดูได้ในช่อง Family พี่น้อง เขาก็จะมี นี่ ผักกาดดองหัวปลี ผักบุ้งลวก ถั่วงอก
ได้ ขอบคุณค่ะ
ถั่ว กระหล่ำปลีโอ้โหน้ำยามีเยอะมาก เบิกขอดูเลยนะครับ
ครับ
โอ้
อันนี้อันนี้อะไรครับไอ้
ยังไม่ซุกกับไก่เธอ
เอาไก่เอาเอา
ขนมจีนเท่านั้นเลยครับ เมืองขนมจีนเลยเนาะขนมจีน อะไร อ๋อเจ้าของเลยเหรอ ยายเป้าขายขนมจีนนี่เหรอ
เอาคือกัน
อ๋อ
ที่ไม่ด่าเนาะยายเขาจะมาทำเดียวกัน
คนละเป้าคนละเป้าเหรอ
ก็เต่า
อ๋อเจ้าเดียวกัน
แกก็เต่าคือกัน
ยาย
อืมนี่เจ้าของเลย
นั่นก็เก่งทุกคนตายทุกคนเนาะถ้าคุยแล้วมันยาวเนาะ
ต้นตำรับเลย เออ คนโคราช
ทุกคนเก่าคือเก่าใจ
<laughs>
ว่าไงคะ
คุณยายสวัสดีค่ะ
อย่า ก็ทำอยู่นี่เนี่ย
กำลังทำทำ
กำลังทำอยู่เนี่ยทำทั้งวันเลยนะ
ทำอยู่ ทำเมื่อวัน
ทำหมดวัน
เนี่ยอันอันนี้ป่าเดี๋ยวเพชรมาก็ตอบป่าก็ที่
ต้องเป็น
โอ้
เป็นคนลงมือทำเองเลยใช่ไหมคะ
ทำเองเนี่ย
อืม
ทำเครื่อง กระเทียม
อันนี้น้ำยาอะไรยาย
ป่า
น้ำยาปลา
น้ำยาป่าโอ้โล
อันนี้ทำทำเสริมขายกลางวันเดี๋ยวเราพวกโมงเย็นไปขายกลางคืนอีกชุดหนึ่ง
อ๋อขายกลางคืนอีกด้วย
กลางคืนนี่ขายตรงนี้เหรอครับกลางคืน
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ตลาดตลาดแม่อะไรนะครับแม่กิมเฮงเหรอ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้คุณยายนี่แข็งแรงมากเลย
ขาย
ขายมัน
ขนมจีนขายยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเธอ
ขายมันจะสมัยไหนแล้วแต่ขาย
โอ้
ประมาณกี่ปีแล้วคุณยายขายมายี่สิบสามสิบ
โอ้ที่ที่ไม่อยู่หรอก
ไม่อยู่
ขายมาแต่อายุสิบแปดปี
อ๋อตั้งแต่ ตั้งแต่หนูยังไม่เกิดอ่ะ
แปดโอ้โห
ตั้งแต่เธอยังไม่เกิดอ่ะ
หนูไม่เป็นลมเป็นแรงเลย
เอ้ย
<laughs>
โอ้ยอันนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ก็ผัดเวรกันมาขายเนาะ
ขายตรงนี้นะครับยาย
ขายตรงนี้เลย
ขายอยู่นี่แหละ
ขายตรงนี้นะโอ้
ตลาดเก่าหมู่คน
ครับ
ใช่ไหม
อันนี้ก็ลูกหลานมาช่วยกันเหรอ
ลูกแล้วก็คนงานจ้ะ
เออ
มีลูกคนเดียว
มีลูกคนเดียว
เออ
มีลูกสาวคนเดียวผู้ชายสาม
ผู้ชายสาม
แล้วมีวันหยุดไหมยายยายเป้าเปิดทุกวัน
ถ้าว่าจำเป็นมีงานศพงานบวชพี่น้องยังจะได้หยุด
อ๋อถ้ามีงานบวชงานบุญอะไรก็ไป
จ้ะ
แต่ว่าถ้าไม่หยุดไม่ไปไหนก็อยู่นี่แหละ
นี่แหละ
<laughs> ยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้ตอนนี้อายุกี่ปีแล้วเนี่ยคุณยายนี่แข็งแรงมากเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
ห้าแข็งแรงมากเลย
สงสัยเจ้าสงสัยซีพีเขาได้
อ่า ถ้าถ้างานพี่งานน้องใกล้กันยังจะหยุดเหมือนกันถ้าห่างๆกันก็คนขายก็ขายคนไปช่วยก็ไป
อ๋อขายก็ขายไป
แบ่งส่วนกัน
นะ
แบ่งส่วนกันไป
บางครั้งลูกค้ามาก็คิดถึงเนาะ
ไป
ใช่
มาแล้วไม่เจอเนาะ
หยุดวันสองวันก็ไปไหนมา
เออ
เอ้าจะไม่ให้ไปไหนเลยนี่
ดีว่าให้ไปไหนเลย
เออไม่ให้ไปไหนแล้วนี่
ประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
<laughs> ไปอยากชิมไหมน้ำยาป่าไหม
ไม่หยุดเลยนี่
ชิมของคุณยายเนาะ
อ่า
เหนื่อยเหนื่อยเป็นน้องเดียวเนาะ
เดี๋ยวสั่งสั่งน้ำยาป่าไปชิมดู
สั่งเลยลูกสั่งเลย
จ้า
จ้า
อันนี้คือ
อยู่กันไหนกัน
หนูมาจากเชียงรายค่ะจะไปเที่ยว
โอ้ขอบคุณมากนะคะ
จ้ามาจากเชียงรายจ้า
ใจคุณป้ารักษาย่างมือคุ้มครองนะ
จ้า
จ้าสาธุ
ตลอดปลอดภัยนะคะ
ครับ
โอ้ยมาไกล
มา ครับ
ไกลมาไกล
มาดูน้ำยาป่าหน่อยเจ เพิ่งกินขนมจีนมาเมื่อกี้นะแต่ว่า ไหน อ๋อได้ครับ
จ้า
ป้าขอคิดค่าพักก่อนนะเพราะว่าไม่เอาเส้นนี้ไม่ได้ค่ะ ไม่เอาเส้นนี้จะค่า
ครับ โอ้ขายดีมากเลยพี่น้อง คือเมื่อกี้เราไปกินมาแล้วนะกินผู้จัดการส่วนตัวมาแล้วนะครับพี่น้อง อ่าแต่ว่า
แต่ว่าเรายังกินของยายเป้าดู
อ่า ขายยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะพี่น้องขนมจีน โคราชบ้านเอง นะ
เขามีลูกสาวแค่คนเดียวด้วยนะแต่คุณยายเก่งมาก
เออ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ขายยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
อันนี้ทำไว้เพื่อตอนเย็นที่เขากำลังทำไว้เพื่อผัดตอน
จะขายได้นี่เป็นนี่จะทำรอบ
อ๋อ
อืม
ไอ้รอบเย็นแล้วก็จะมีรอบตอน
โอ้
หกโมงเย็นขายกัน
น้ำยา
จ๋าลูก ป้าขอคิดค่าพักได้ยี่สิบบาทนะลูกเด้ออันนี้ร้อยร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบบาทลูก
ร้อยเจ็ดสิบบาท ตุนกันไหม
ป่าสองเนาะ
พี่ก็อยากกินส้มจ่อมมันส้มกุ้งเจ้าอะซิ
ปลากะทิกี่ชุดครับพี่
ลบหน่อยลบหน่อย
ปลากะทิก็สองเนาะ
อืม
อันนี้อะไรเนี่ยน้ำยาเงี้ยว
น้ำยาป่า
อืม
ไม่ได้แพงนะถุงเริ่มเนี่ยไปร้อยกว่าบาทเองเนาะ
เขา
ดีกว่าเราไปทำเองนี่ แบบหมดเยอะ
โอ้พริกอ่าเครื่อง
อ่า
อู้หลายอย่าง
ผมชอบกินป่าลองกินป่าดูแต่ว่าผู้จัดการเพิ่งกินน้ำยามาเมื่อกี้นี่
กินไม่ไหวแล้วค่ะ
อ่าเราเราชิมดูเนาะ
นี่เรามานั่งตัวนี้พอดีเลย
ได้ได้ได้
อะไรก็ไม่พอดอก
อืมเมืองโคราชโอ้นี่เขามีลูกชิ้น ให้ด้วยพี่น้อง
เปลี่ยน
นี่ ยายเป้ากระเด้าหม้อยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะขายยังกับ ร้านเซเว่นอ่ะขายเผาเซเว่นอ่ะพี่น้อง
เราเด็ดเอาผักอยู่ใช่ไหมคะ
โอ้เอานิดนึงโอ้ลูกชิ้นปลาเราพี่น้องดูนี่ น้ำยาป่าเขา นี่พี่น้องเข้มข้นบอพี่น้องดูสีสันน้ำยาป่าครับ นี่แล้วก็ได้ลูกชิ้นมาอย่างนี้เลย อ่าเธอต้องเอาถ้วยไปใส่ เขามีบริการผักฟรีแต่ว่าต้องไปหยิบเอง ไม่ต้องเอามาเยอะนะเพราะว่าพี่เรากินมาเยอะแล้ว ครับครับ ครับ อ่ะ
อ่ะให้ชิม
ขนมจีนยายเป้ากระเด้าหม้อครับพี่น้องลองชิมดูน้ำยาป่า
อืมหอมน้ำปลาร้า
ฮะป่าป่าป่าแท้ๆเนาะ
อืม อันนี้ไม่มีรสเปรี้ยว
เออ
อืมเหมือนคล้ายๆบ้านเราแต่ว่ามีเหมือนมีกลิ่นกระเทียมเด็ดหรือหอมแดงนี่แหละค่ะ
เออ
ชู
อืมปกติของเราเนี่ยมีกระชายนะยาป่า
อันนี้เป็นหอมแดง
น้ำยาป่าโคราชเนาะขายดีมากดูคนรอหน้าร้านเลยพี่น้อง นู่นน่ะ โอ้แสงสวยมากเลย
อืม เลิศ
ฮะ
อืมลูกชิ้นปลา อร่อยมาก
ดีเลยเนาะ
ลองชิมดู
ครับครับ ชิมดูก่อน เมื่อกี้ไปชิมกับน้องฝ้ายมาแล้วนะ ไม่ใช่กินไปกินมาแล้ว ลองชิมดู
แต่น้ำ น้ำน้ำยาป่าของคุณยายนี่ ไม่เปรี้ยว
อืมเข้มข้น มันจะมีกะปิผสมนิดๆหน่อยแบบเข้มข้นมาก อืม
แต่บ้านเราจะออกกระชายเนาะแต่อันนี้จะออกหอมแดงไหมหรือว่ากระเทียม
กะปิมากกว่า
กะปิ
ปลาร้า เราทำปลาร้า แบบเป็นป่าแท้ๆมันอยู่ในป่าโคราชอ่ะ
ปลาโคราช
มันอยู่ในเขาใหญ่อะไรอย่างงี้ไหม ป่าไง อืม วันนี้กินขนมจีนสามถ้วยแล้ว พี่ เอฟ ซี เขาแนะนำมาเมื่อกี้ไปเจอพี่เขาอยู่ตรง ลาน
แม่ยาโบ
มิยาโมพี่เขาเป็น เอฟ ซี เขาถ่ายรูปนะเขาบอกว่าเรามาชิมดูร้านยายเป้ากระเด้าหม้อ ออกทีวีหลายช่องแล้ว คนยืนรอหน้าร้านเต็มน่ะ อืม
ตรงเนี้ยของยายเป้าหมดเลยเนี่ย นั่งตรงไหนก็ได้
นั่งนะฟากนู้นก็ใช่ฟากนี้ก็ใช่ฟากนู้นก็ใช่
ใช่ แสดงว่าลูกค้าตอนเช้าๆหรือว่าตอนเย็นๆน่าจะเยอะมาก
แล้วมาตีสองมาตีหนึ่งก็ได้กินนะ
ค่ะ
อ่า
มันจะมีเหมือนร้าน นั้นอ่าที่เราเคยไปเมื่อก่อนที่เราไปเที่ยวมาแล้วก็จะมีน้ำยา
ที่เชียงรายเหรอ
เชียงรายอ่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
ตลาดสิริกรขนมจีนน้ำเงี้ยว
ค่ะ
ขายยี่สิบสี่ชั่วโมง
เมื่อก่อนถ้าถ้ากลับจากไป ไปเที่ยวมาแล้วก็จะแวะกินข้าวตรงนั้น
ไม่ได้ไปเที่ยวมานานแล้วเนาะ
ไปไม่ไหวแล้วเธอ ร่างกายไม่ให้แล้ว
ไปเที่ยววันหนึ่ง กลับมาเมื่อยแบบไม่สบายหลายวัน อืมโอเคอร่อยครับนะเรามาชิมดูนะครับพี่น้อง ขนมจีนยายเป้ากระเด้าหม้อ ชิ้นชิ้นใหญ่
ลูกชิ้นอร่อยนะลุงเด่น
อืมชิ้นปลา
อืม
อืมอร่อย ไปวันนี้มาไหว้ยาโมเสร็จเดี๋ยวจะไปหากินลาบกินก้อยซอยจุกัน ของดีเมืองที่นี่มีอะไรบ้าง วันนี้ยาโมก็โดนบันดาลให้เราได้ที่จอดรถดี
ค่ะ
ติดกับแม่ยาโมเลยครับพี่น้อง พี่น้องขับรถมาระหว่างทางครับเจอรถแห่รถตู้ลุงเด่นเกือบพังครับแบบตุบตุบตุบกระจกเกือบแตกครับ ก็เลยต้องแวะมาดูสักหน่อยว่า รถแห่ที่นี่อลังการขนาดไหนครับอยู่ที่จังหวัดโคราชนะพี่น้องโอ้โย แม่มาดู มาดูหน้าตาของสาวโคราชสักหน่อยว่า สวยขนาดไหนพี่น้องโอ้โห รถแห่ที่นี่ไม่ธรรมดาครับ จัดเต็มจริง จอดดูรถแห่ มันมาก อยู่ในรถตู้แบบว่า เหมือนจะรถตู้จะระเบิดเลยอ่ะกระจกแบบพับพับพับเลยครับ
ฮะ
อะไรเนี่ยเธอ
ตับ โอ้ เอฟ ซี เออ
ไม่รู้ว่ารถกับรถบ้านเกือบพังครับเจอรถแห่ขับรถผ่าน ดู เจอรถแห่ครับรถผ่านรถตู้ลุงเด่นเกือบพังครับ โอ้โห ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว โอ้คักคักคัก
ระบบไฟเราจะพังไหมเนี่ย
เออ ไม่ใช่ระบบไฟระบบรถจะพังเลยเนี่ย ดูพี่น้องรถแห่ขับผ่านรถแห่ครับ
สุดยอด
สุดติงกระดิ่งแมวไปเดินหน้าเดินทางกันต่อครับพี่น้องเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ
งานบวชใช่ไหม
อนุโมทนาบุญด้วยครับเด้
เจ้าภาพด้วยนะ
อเจ้าภาพเด้อ
เพื่อนนะแม่เพื่อนนะอู้
โอ้มีหน้ามีตาขนาดเนาะโอ้ยปลื้มใจแทน
ใจแท้
อ่า
พ่อกับแม่สุดยอดสุดยอด ได้บุญกุศลใหญ่เลยเนี่ย